สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาว่ากัน เอางี้ไปเปิดกันด้วยอันนี้ดีกว่ามะ เนี่ยนะคะ เป็นคลิปเก็บตกจากงานเฮราวันก่อนนะคะ มุกเดิมๆ มุกเก่าเล่าใหม่ แต่พี่หลิงก็ยังคงนะคะ <laughs> เขาเรียกว่าเจ็บไม่จำปะ ไม่ถึงขนาดนั้น แหมฟังซะชีช้ำกระหล่ำปีมา มาดูกันค่ะขำๆนะ
ดูหรือยัง ดูอะไรคะ ดู Love Me ดูเป็นยังไง ประมาณเพลงเลยตอนหน้าตอบด้วยนะ
ดูยัง แม่หลิงดูยังคะ ดูอะไรคะ ดู You Like Me
อ่า นี่แหละค่ะกับมุก พี่หลิงดู ดู ดูหรือยัง ใช่ไหม ต้องถามอย่างนี้ใช่ไหม พี่หลิงดูหรือยัง แล้วพี่หลิงก็จะต้องเผลอทุกทีว่าดูอะไรคะ ดูอะไรคะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วว่า do you love me มั่ง do you like me มั่ง แล้วพี่หลิงก็จะหัวเราะตาสละอีทุกครั้ง คือแบบ สอง สองดอกไปแล้วนะ ในอีเวนต์ใกล้ๆกัน เรียกได้ว่า Only You ไม่นานมานี้เองเนาะที่งานบวงสรวงโดนไปครั้งแรกนะ ล่าสุดโดนไปกับงานเฮรากับมุกดูหรือยัง อ่า เรียกว่ามุกดูหรือยัง เอาไปใช้กับพี่หลิงได้นะ แต่คิดว่าพี่หลิงน่าจะจำได้แล้วล่ะต่อไป น่าจะไม่พลาดแล้วเผลอๆเอาไปเล่นกับน้องด้วย น้องไหนเอ น้องไหนคุณก็คิดเอาละกันนะคะ กับมุกดูหรือยัง นี่ใครกำลังจะเตาะหญิงเตาะหนุ่มเตาะอะไรอย่างเงี้ย เอามุกนี้ไปใช้ได้นะ เธอ เธอดูนี่ยังอ่ะ ดูอะไรอ่ะ ไหน Do you love me อะไรก็ได้ นะ เออ มุกดูหรือยัง ขำๆนะ อย่าไปซีเรียสนะคะ สำหรับงานคาเทียเมื่อวานตกลงมีโซนให้คนทั่วไปได้เข้าปะ เพราะว่าเห็นแฟนๆนะ ลือกันตั้งแต่ที่ไทยไปจนถึงเมืองนอกนะ อันเนี้ยเห็นคนจีนเขาเมาส์กัน เขาบอกว่า โชคดีมากเลย เออ แต่อันนี้ไม่ใช่แฟนคลับหลิงออมนะ เป็นแฟนคลับของกลุ่มคุณ น่าจะคุณพีพีมั้ง โชคดีจังเลยอ่ะ เจอพี่กาด พี่กาดกำลังพาแฟนๆไปยังพื้นที่ที่กำหนดนะ แล้วก็จบลงด้วยการที่พวกเราได้ยืนอยู่แถวหน้า ดวงตาแป๋วแหววเลย คือรอดู รอดูเมนตัวเอง บอกอยากรู้สึกร้องไห้มาก เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวก็จะได้เห็นพีพีแล้ว เออ คือมารอดูคุณพีพีเขานะคะ แล้วบอกพี่กาดพาไปยืนในจุดที่แบบวิวดีเห็นชัด เดี๋ยวพีพีต้องเดินผ่านมาทางนี้อะไรอย่างเงี้ย เอว่านะ เดี๋ยวพี่กาดจะซวยเอา มันไม่ใช่ที่ของแฟนคลับไม่มีนะ น่าจะไม่มีแต่แบบว่า พี่กาดเขารู้หนทางดีนี่เขาบอกให้มายืนอยู่ตรงจุดเนี้ยเดี๋ยวเธอก็จะเห็นอะไรประมาณนี้มากกว่าคิดว่านะเอก็คิดไปเองนะตอนที่เออัดคลิปอยู่นี้เอก็ไม่รู้นะว่าเรื่องราวมันยังไงแต่ว่าเขาเล่ามาประมาณอย่างนั้นก็คือสรุปเขาได้นะคะได้ฮวงจุ้ยดีมากนะเขาบอกเออเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้เห็นพีพีแล้วสรุปได้เห็นไม่ได้เห็นก็ไม่รู้นะนะเราก็เลยแบบแฟนคลับท่านอื่นเพราะว่าไอดอลมาหลายคนนี่ใช่ไหมตัวพ่อตัวมัมมาหลายคนงานเนี้ยเขาเลยบอกเอาเอาแล้วตกลงไปไปในงานจริงอ่ะจะได้ได้เห็นดาราจริงๆใช่ไหมบอกน่าจะได้นะเธอมันมีพื้นที่ให้แฟนๆโดยเฉพาะอันนี้เป็นคนต่างชาติที่มาในหน้างานแล้วเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบางทีเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจอะนะเดี๋ยวพี่กาจะจะจะโดนดุเอาจริงๆไม่น่ามีแต่ว่าแบบว่าก็อำนวยความสะดวกแบบว่าใครมาก่อนก็แบบก็จะแนะนำที่วิวดีๆให้อะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ไม่ได้มีที่สำหรับแฟนคลับหรอกเพราะว่าเพราะว่าทางบ้านของพี่หลิงเองบ้านเดี่ยวก็ในไทยก็รีบบอกเลยว่าคล้ายๆว่าอย่าแบบว่าไปลุมๆกูๆอะไรอย่างเงี้ยกรูกรูนะไม่ใช่กูกูกรูกรูกันลุมๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความปลอดภัยด้วยเพื่อความสงบเรียบร้อยอะไรด้วยก็เตือนกันในหมู่คนรักพี่หลิงใช่ไหมแต่คนนี้เลยมีคนเขาไปเห็นข้อความของแฟนคลับคุณพีพีได้ไปอยู่ที่ฮวงจุ้ยดีเห็นเขาว่าอย่างนั้นก็เลยสงสัยว่าตกลงแฟนๆอะนะมีสิทธิ์เห็นหรือเปล่ามีที่ให้แฟนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้ที่เออัดคลิปก็ตรงนี้ก็ยังไม่ชัดเจนแต่ว่าอย่าไปเนาะเดี๋ยวพี่ยามจะโดนดุเอาได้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 ใดๆก็คือทางฝั่งจีนใช่ป่ะเอยังไม่เห็นเดี๋ยวต้องรอคอมเมนต์ให้มันเยอะกว่านี้ก่อนแล้วถ้ามีเรื่องอะไรน่าสนใจสำหรับงานคาเทียพี่หลิงเมื่อวานเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังในคลิปถัดไปแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ยังไม่เห็นเท่าไหร่ก็มีแต่ว่าสวยแผ่นหลังทองคำมะคนน้องอะครองแผ่นหลังทองคำไปแล้วคุณพี่เอาแผ่นหลังอะไรดีคะก็แผ่นหลังคาเทียไงคุณค่าที่คุณคู่ควรใช่เหรอเอดูมันจะไปกันไม่ได้เลยนะคุณค่าที่คุณคู่ควรมันของอะไรอะลอรีออลป่ะไม่รู้อะเอากันให้มั่วตัวไปหมดแผ่นหลังพี่หลิงก็ใช่ย่อยค่ะแต่ละคนนะทำมีมอะเลือดกำเดาไหลเลยอะเห็นแผ่นหลังพี่หลิงอันนั้นนานๆพี่เขาจะโชว์หลังอย่างนี้สักทีนะคุณไม่ได้ค่ะอืมไหนมาดูนะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาว่ากันกลับไปกลับไปตรงเฮรานะคะว่าเฮราเนี่ยความเป็นมาอะไรใดๆคือการที่พี่หลิงได้เป็น brand am คนแรกของเฮราในประเทศไทยเนี่ยนับว่าเป็นตำแหน่งที่ทรงคุณค่ามีเกียรติแล้วก็ทางเฮราให้เกียรติพี่หลิงมากๆเลยแล้วก็คาดว่าเลือกไม่ผิดหรอกค่ะเพราะคนนี้คือเจ้าแม่เจ้าแม่อะไรอืมจะเรียกว่าอินฟูก็ได้พี่หลิงเป็นอินฟูเองหรอเจ้าแม่มันดูยิ่งใหญ่กว่าเนอะเอออะไรใดๆก็แล้วแต่ก็คือเมืองนอกอ่ะแฟนๆเมืองนอกเขาเริ่มให้ให้มงพี่หลิงแล้วนะมงอะไรเอมงว่าอินฟลูเอนเซอร์ในการที่แบบถ้าใครกำลังจะช็อปสินค้าอะไรถ้าได้พี่หลิงมาเป็น brand am พรีเซนเตอร์โฆษณาอะไรใดๆต่างๆก็คือซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ อินฟูทางด้านนั้นนะคือแบบตัดสินใจช็อปทันที ถ้าคุณอยากจะปิดการขายโดยเร็วนะ แบรนด์ไหนที่อยากจะปิดการขายโดยเร็วเนี่ย จะต้องจ้างพี่หลิงเลย เพราะคนนี้เป็นอินฟูด้านนี้ ผู้มีอิทธิพลทางด้านนะ ให้คนตัดสินใจช็อปเลยทันทีโดยไม่ลังเลประมาณนั้นนะคะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมายังไง คือหลายคนพอเห็นทั้งเฮราแล้วก็ตามมาด้วยคาเทียติดๆกันอะ แล้วคือพี่หลิงสวยทั้งสองงานเลยเนาะ สวยทั้งสองงานเลย แล้วเขาก็แบบ ถ้าพี่หลิงนะ เมื่อไหร่ อันนี้ถึงกับท้าทายระบบแล้วนะ แฟนๆชาวต่างชาตินะ บางคนท้าทายระบบบอกว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่คาเทียแต่งตั้งพี่หลิงเป็น brand ambassador เมื่อไหร่ ฉันก็ไม่มีเหตุผลที่ฉันจะไม่ซื้อคาเทีย อ่า คือยื่นข้อต่อรองไปเลยค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณแต่งตั้งพี่หลิงเป็น brand am ฉันจะช็อปสินค้าของคาเทียโดยทันที ไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธนะคะ ไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธนะ ก็คือยื่น ยื่นคำอย่างนี้ไปเลยนะ แล้วเขาก็เล็งๆไว้แล้วอะ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกานะคะ ใดๆอะไร คือเขาก็เล็งๆไว้ เขาบอกให้เป็นของขวัญตัวเอง แต่ว่าในเงื่อนไขที่ว่าพี่หลิงต้องได้เป็น brand am อืม คิดว่าไม่น่านานแล้วล่ะ ไม่น่านานแล้วล่ะ น่าจะปิดจบการขายได้ สำหรับการเป็น brand am ให้คาเทียของพี่หลิงนะ เอคิดว่างั้นนะ เออ เพราะว่าต้องการ support ลูกเต็มที่อ่ะ อืม นะ เออ ถ้าได้ก็แบบวีดวิวเลยเนาะ เออ ไหน เดี๋ยวคลิปนี้นะ เราจะมาว่ากันเรื่องความยิ่งใหญ่ ความสำคัญยังไงกับเฮราที่แบบคนเกาหลี แฟนๆเกาหลีก็ตื่นเต้น แฟนๆ เอ่อ ทั่วเอเชียก็ตื่นเต้นกับการที่พี่หลิงได้เป็น brand am ของเฮรา แล้วเดี๋ยวคลิปนี้คือเอก็จะมา คือเดี๋ยวนี้บอกแล้วว่าชื่อหลิงออมอ่ะไม่ได้รันอยู่แค่วงการบันเทิงแล้ว และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่พี่หลิงอ่ะไปอยู่ในบทความของ Workpoint Today นะคะ ก็คนเขียนเจ้าเดิมค่ะ คุณอโยสิรินะคะ เออ เขียนไว้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคม แบรนด์เกาหลีรุกหนักเฮรา ดันโซบิวตี้ลุยตลาดเครื่องสำอางไทย ไหนมาดูซิในการแต่งตั้งพี่หลิงคืออะไรใดๆยังไง โอเคป่ะนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ใครที่ไม่ ไม่ใช่สายแบบว่าไม่อยากรู้นะว่าเฮราคืออะไรอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ย คลิปนี้จะเป็นอย่างนั้นก็บอกให้รู้ไว้ก่อน สปอยไว้ ก่อนจะไปดูตรงนั้นว่าเฮราเนี่ยทำไมมันแลดูมันต้องตื่นเต้นกันจังตอนที่พี่หลิงได้เป็น brand am ใช่ป่ะ เขามีศักดิ์และสีขนาดไหนที่ว่าเราจะต้องนะคะ ดีใจไปกับพี่หลิงขนาดนั้นเลยนะ เดี๋ยวคลิปนี้จะมีคำตอบ ก็ก่อนจะไปชมกันยาวๆค่ะ สำหรับท่านไหนที่ต้องการช้อปปิ้ง Shopee อยู่แล้วเนอะ เดี๋ยวเอถ้าไม่ลืมจะปักเฮราเอาไว้ให้นะคะ แล้วก็ท่านไหนดูเวอร์ชันคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กจะอยู่ตรงมุมซ้ายล่างจอค่ะ มันจะมีคำว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์ก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ ส่วนท่านไหนดูเวอร์ชันมือถือก็จะอยู่ใต้ล่างคลิปเอเองก็จะมีคำว่า more M O R E หรือว่าเพิ่มเติม คลิกเข้าไปปุ๊บ ก็จะเจอสินค้าที่ เอ เลือกสรรมาให้ปั๊บ หลังจากนั้นก็เลือกจิ้มไปสักสินค้าใดสินค้าหนึ่ง เดี๋ยวมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพาน พาท่านเชื่อมต่อไปสู่แอป Shopee หลังจากนั้นท่านก็เลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยในแอป Shopee จ้า เอาล่ะนะคะ มาดูแบรนด์เฮรากันหน่อย เขาบอกว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ คือปีที่แล้วเนาะ ตลาดเครื่องสำอางเกาหลีมีมูลค่าสูงถึง ห้าจุดหก แสนล้านบาท วงเล็บข้อมูลจาก Expert Market Research นะคะ และยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง คาดว่าจะมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยต่อปี ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันสามสิบสี่ จนแตะ หนึ่ง ล้านล้านบาทภายใน สิบ ปีข้างหน้า อันนี้คือตลาดเครื่องสำอางเกาหลีเท่านั้นนะ โหสูงเหมือนกันเนาะ เขาบอกแม้เทรนด์การแต่งหน้าทั่วโลกจะเปลี่ยนไปจากลุค K-Beauty สดใส สู่ลุคโต่วอิน และสไตล์จีนที่กำลังมาแรง สไตล์พี่สาวจีนเป็นไงหรอคะ น่าจะต้องขาวกริบอย่างนั้นปะ แล้วก็แดงๆตรงแก้ม ตรงตรงตรงใต้ตาหน้าแก้มตรงนั้นปะ เป็นไงอ่ะ ลุคโต่วอิน ลุคพี่สาวจีนเป็นไงใช่ไหม น่าจะต้องขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะ แล้วก็แดงๆตรงใต้ตาอย่างนั้นปะ เขาบอกว่าถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะ การแต่งหน้าทั่วโลกจะเปลี่ยนไปเป็นลุคโต่วอินนะ หรือว่าพี่สาวจีน แต่เครื่องสำอางเกาหลียังคงครองใจผู้บริโภคทั่วโลก เพราะแบรนด์จากเกาหลีใต้ถือเป็นแบรนด์ที่มีนวัตกรรมความงาม มีสูตรผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง อืม สำหรับประเทศไทยตลาดเครื่องสำอางก็ยังมีมูลค่าราวๆ สองแสนหกหมื่น ล้านบาท ยังเปิดกว้างสำหรับแบรนด์พรีเมียมจากเกาหลี อืม และหนึ่งแบรนด์ที่มีการเติบโตน่าสนใจและเข้ามาเล่นในตลาดไทย โดยที่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นเกาหลี ไม่เน้นแค่เกาะกระแสเทรนด์อย่างเฮรา ถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีศักยภาพสูงในการขยายส่วนแบ่งตลาดค่ะ ทีนี้เรามารู้จักเฮรา แบรนด์ที่ตั้งใจ present Seoul Beauty ความสวยงามแบบเกาหลีเนาะ อย่างที่บอกไปในตอนต้นว่าเทรนด์การแต่งหน้าเปลี่ยนบ่อย แต่มีเพียงไม่กี่แบรนด์ที่สามารถรักษาเอกลักษณ์ได้อย่างมั่นคง พร้อมทั้งก้าวนำเทรนด์ไปในเวลาเดียวกัน เฮราคือหนึ่งในนั้น แบรนด์ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ก่อตั้งไม่นานเนาะ ภายใต้เครือ เอมอร์ แปซิฟิก เจ้าของเดียวกับซูวาชู ลานิช มามอน อินิสฟรี และ อี ทู ดี โดยเฮราเกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจของเมืองโซล ที่มีความทันสมัยความคิดสร้างสรรค์และเสน่ห์ที่ไม่เคยซ้ำเดิม ทำให้กลายเป็นวิสัยทัศน์ของแบรนด์ตั้งแต่ต้นว่าจะถ่ายทอดความงามแบบโซลบิวตี้ให้ผู้หญิงทุกคนได้ค้นพบ โดยที่แบรนด์ก็ดำเนินธุรกิจมาเรื่อยๆ ตีตลาดในเกาหลีก่อนจะขยายไปต่างประเทศ โดยสินค้าที่เป็นไฮไลท์หลักของแบรนด์ทำให้เฮรามีชื่อเสียงก็คือ คุชชั่นตลับดำ ก็คือคุชชั่นที่พี่หลิงถือนะคะ หรือที่รู้จักกันว่า Black Cushion Foundation เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด ได้รับเลือกให้เป็นคุชชั่นอันดับหนึ่งในเกาหลีติดต่อกันหลายปีซ้อน เมื่อแบรนด์มีสินค้าที่เป็นจุดแข็งแล้ว ก็ต้องเริ่มทำตลาดสะท้อนตัวตนแบรนด์มากขึ้น ในปี สองพันสิบแปด ลีจียอนเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าแผนกแบรนด์ พร้อมทั้งมีภารกิจสำคัญก็คือปรับโฉมเฮราให้กลายเป็น Contemporary Luxury ที่ทั้งร่วมสมัยและสง่างามค่ะ อืม ภายใต้คีย์เวิร์ดทรงพลังอย่าง Here, Now and Myself แล้วก็ Hashtag Living in Seoul Today และ Hashtag A Brand that lives the beauty of life and people นะคะ แนวคิดนี้ก่อกำเนิดภาพลักษณ์ Seoulista Seoulista ผู้หญิงที่มั่นใจในทุกย่างก้าว ก้าวทันโลก และใช้ความงามเป็นเครื่องมือในการบอกเล่าเรื่องราวของตัวเอง โดยลีจียอนยังเข้ามาทำการตลาดใหม่ๆ ทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วย นอกจากนี้ลีจียอนยังอยู่เบื้องหลังก้าวสำคัญของแบรนด์ ในปี สองพันสิบเก้า เฮราได้จับมือกับเจนนี่แบ็คพิงค์ด้วยเสน่ห์อันโดดเด่นและความมั่นใจของเจนนี่ ถ่ายทอดตัวตนของเฮราได้อย่างสมบูรณ์แบบ จนเกิดปรากฏการณ์ Hashtag HeraJane ที่สร้างแรงกระเพื่อมในตลาดความงามอย่างจริงใจและทรงพลัง สำหรับในไทย เฮราเริ่มเข้ามาทำตลาดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่แล้วนี้เองนะคะ โดยเปิดสาขาแรกที่เซ็นทรัลชิดลม ก่อนขยายสู่ทำเลอื่นๆอย่างต่อเนื่อง และในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เฮราได้สร้างอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญ ด้วยการแต่งตั้งหลิงหลิงควง เป็นพรีเซนเตอร์ชาวไทยคนแรก หรือว่าเป็นพรีเซนเตอร์ของเฮราประเทศไทยค่ะ พร้อมเปิดตัวแคมเปญพิเศษสำหรับ Black Cushion Foundation ผลิตภัณฑ์ไอคอนิกที่ครองใจผู้ใช้ทั่วเอเชีย ซึ่งแบรนด์ก็ได้ขยายฐานลูกค้าให้กว้างขึ้นได้ มีกระแสตอบรับจากแฟนๆหลิงหลิงควงมากขึ้นด้วย อย่างไรก็ตาม ต้องยอมรับว่าการเติบโตของตลาดเครื่องสำอางเกาหลีทั้งในและต่างประเทศ สะท้อนให้เห็นว่านวัตกรรมและการเข้าใจผู้บริโภค ยังคงเป็นหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนธุรกิจความงามอยู่ และเฮราก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจน แบรนด์ไม่เพียงสร้างสินค้าที่มีคุณภาพอย่าง Black Cushion Foundation ให้กลายเป็นสัญลักษณ์ แต่ยังสามารถพัฒนาเอกลักษณ์ Seoul Beauty ให้อยู่ได้อย่างร่วมสมัย ผ่านการสื่อสารแบรนด์ที่ทรงพลัง และเชื่อมโยงกับคนรุ่นใหม่ได้ การขยายสู่ตลาดไทยพร้อมแต่งตั้งพรีเซนเตอร์ชาวไทย ถือเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้เฮราเข้าใกล้ผู้บริโภคในประเทศมากขึ้น ขณะเดียวกันก็ยังรักษาตัวตนและภาพลักษณ์ในฐานะแบรนด์เครื่องสำอางพรีเมียมจากเกาหลีเอาไว้ได้ด้วยนะคะ เขียนดีค่ะ เขียนดีเราจะได้รู้ความเป็นมาของแบรนด์ที่พี่หลิงเข้าไปเนาะ ตกลงเป็น brand am หรือเป็นพรีเซนเตอร์คะเฮราเนี่ยนะ บทความเมื่อกี้บอกเป็น เอ่อ คล้ายๆพรีเซนเตอร์เนาะ เออ บทความเมื่อกี้เนาะ แต่จริงๆพี่หลิงเป็น brand am ป่ะให้เฮราป่ะ ใช่ไหม เออ อันนี้ใครแน่ใจมาบอกหน่อยนะ ได้ ก็นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นความในใจ ไม่ใช่ความในใจ เอ่อ ความต้องการของทางแบรนด์นะคะ ที่การจะเลือกใครสักคนขึ้นมานะคะ เป็นหน้าเป็นตาให้กับองค์กรของเขา แบรนด์ของเขา คนคนนั้นเขาต้องคิดวิเคราะห์มาอย่างนะคะ อย่าง อย่างดีเลย แล้วก็เพิ่งมาเจอพี่หลิงนี่แหละนะ มันก็เลยกลายเป็น จะเห็นได้ว่าหลากหลายผลิตภัณฑ์นะคะ จะใช้คำว่าให้พี่หลิงอ่ะเป็นโฆษณา เป็นพรีเซนเตอร์ เป็น brand am นะ ก็เพราะว่ามันการันตีเรื่องของยอดขายนะคะ ที่ว่ามันจะเข้ามาอย่างถล่มทลายเลยเตรียมรับเอาไว้ให้ทันละกัน ปัญหามันก็มีอยู่แค่นี้แหละ อืม นะ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่หลิง แล้วก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งกับ Workpoint Today นะคะ ข้อความจากคุณ เดี๋ยวเอดูซิ คุณอโยสิรินะ ผู้เขียน ขอบพระคุณสำหรับข้อมูลเนาะ เดี๋ยวถ้าเอไม่ลืม เดี๋ยวเอจะปักหมุดเอาไว้ให้ด้วยสำหรับนะคะ ลิงก์เผื่อใครอยากเข้ามาอ่านนะ เอาล่ะ ก็คลิปนี้ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ